สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะในรายวิชาการวิเคราะห์งบการเงินด้วยโปรแกรมตารางงานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียน ในเรื่องของงบการเงินเปรียบเทียบนะคะงบการเงินเปรียบเทียบ สาระการเรียนรู้นะคะ 1. ความหมายของงบการเงินเปรียบเทียบ 2. การเปรียบเทียบตัวเลขในรายงานทางการเงิน 3. การวิเคราะห์งบการเงินเปรียบเทียบ 4. การวิเคราะห์งบการเงินเปรียบเทียบด้วยโปรแกรมตารางงาน ความหมายของงบการเงินเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบข้อมูลของรายการในงบการเงินตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อวิเคราะห์แนวโน้มทิศทางของรายการที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่เพิ่มขึ้นลดลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะทีนี้การวิเคราะห์งบการเงินเปรียบเทียบนะคะ ก็มีชื่อหนึ่งนะคะที่เขาเรียกกันก็คือการวิเคราะห์แนวนอน horizontal analysis นะคะ การเปรียบเทียบ ตัวเลขในรายงานทางการเงินนะคะ ในการจัดทำงบการเงินเปรียบเทียบนะคะ สิ่งที่จะต้องแสดงนะคะในรายการเปรียบเทียบนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับ 1. จำนวนเงินนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในงบการเงินนะคะ 2. จำนวนเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ 3. แสดงจำนวน โทษทีค่ะ แสดงร้อยละของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของการเปลี่ยนแปลงที่ในลักษณะที่ว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ จากปีก่อนนะหรือปีฐานนะคะ จากนั้นมาแสดงร้อยละของยอดรวมนะคะ การวิเคราะห์งบการเงินเปรียบเทียบนะคะ เราจะสามารถจัดทำได้2รูปแบบ ก็คือการเปรียบเทียบงบการเงินแบบปีต่อปีนะคะ กับการเปรียบเทียบงบการเงินแบบปีใดปีหนึ่งเป็นปีฐานนะคะ ทีนี้การเปรียบเทียบงบการเงินทำอย่างไรนะคะ1นะคะ เราจะต้องคำนวณนะคะคำนวณตัวเลขของข้อมูลก่อน ว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงโดยใช้การเปรียบเทียบนะคะ โดยข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบนะคะ โดยจะใช้ข้อมูลในปีที่ต้องการเปรียบเทียบนะคะ มาลบข้อมูลปีฐานนะคะ ลบปีฐาน เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากนั้นนะคะนำข้อมูลที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากข้อที่1ที่เราคำนวณได้นะคะ มาหาร้อยละนะคะ โดยนำตัวเลขของข้อมูลที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงหารด้วยข้อมูลปีฐานนะคะ หารด้วยข้อมูลปีฐาน การวิเคราะห์งบการเงินเปรียบเทียบด้วยโปรแกรมตารางงานนะคะ เรามาดูว่าต่อไปนี้เราจะทำยังไงนะคะ ก่อนหน้านะคะครูได้สอนหนูไปแล้วในเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงินเปรียบเทียบนะคะ แต่เราวิเคราะห์ด้วยมือด้วยเครื่องคิดเลขธรรมดานะคะ แล้วก็จัดทำในสมุดบัญชีนะคะ แสดงการวิเคราะห์คำนวณออกมาให้เห็นว่า มีขั้นตอนในการจัดทำอย่างไรนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการ สอนหนูในเรื่องของการจัดทำงบการเงินเปรียบเทียบนะคะ ด้วยโปรแกรมตารางงาน ดังนั้นเราจะต้องใช้นะคะ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่จะใช้ในการคำนวณนะคะ นั่นก็คือตัวโปรแกรม Excel นะคะ ตัวโปรแกรม Excel นั่นเอง ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องจัดเตรียมนะคะ 1 PC ถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็โน้ตบุ๊กก็ได้ 2 ถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ เราสามารถใช้แท็บเล็ตหรือใช้โทรศัพท์ก็ได้ แต่2ตัวเลือก หลังนะคะ โทรศัพท์กับแท็บเล็ตนะคะ หนูจะสามารถใช้ได้ใน Google Drive นะคะ Google Drive เพราะว่ามันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า Google Sheet นะคะ ตรงนี้มันสามารถ จัดทำได้นะคะ รูปแบบการใช้งานก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมตารางงานนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนในการจัดทำอย่างไร 1นะคะ เราต้องออกแบบรูปแบบของการวิเคราะห์ก่อนว่าข้อมูลที่เรามีอยู่นั้นนะคะ ควรจะวิเคราะห์ในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนหรืองบแสดงฐานะการเงินดี หรือในรูปแบบอื่นๆดีนะคะ เราก็ต้องออกแบบก่อนนะคะ 2 จากนั้นนะคะ เรารู้ละข้อมูลที่มีอยู่นะคะ เป็นรูปแบบงบกำไรขาดทุน เราก็เอามาจัดเรียงนะคะ ข้อมูลนะคะ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ตามรูปแบบงบการเงินที่ถูกต้องนะคะ 3 จากนั้นเรามาเลือกเครื่องมือในการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์ในส่วนนี้เป็นการเปรียบเทียบเครื่องมือที่ใช้ก็คือเครื่องมือในการเปรียบเทียบนะคะก็เราอาจจะใช้บวกลบคูณหารนะคะอันนี้ลักษณะของการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการ เครื่องมือที่เรียกว่าการหาร้อยละนั่นเองนะคะ 4 วิธีการคำนวณข้อมูลนะคะ อันนี้โดยใช้ฟังก์ชันในโปรแกรมตารางงาน ตรงนี้ที่สำคัญนะคะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันในการคำนวณได้นะคะ มีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ 1 นะคะ รูปแบบที่เป็นสูตรคำนวณแบบ formula นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เป็นสูตรคำนวณที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เป็นลักษณะของการ ใช้ในการคำนวณโดยใช้สัญลักษณ์บวกลบคูณหารนะคะ อันนี้ครูเชื่อว่าพวกหนูสามารถปฏิบัติได้แน่นอนนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบสูตรในการคำนวณแบบฟังก์ชันนะคะ สูตรฟังก์ชันจะเป็นสูตรคำนวณที่นะคะ ถูกออกแบบหรือติดตั้งมาแล้วกับตัวโปรแกรม Excel นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สูตร average นะคะ สูตร sum min max อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะต้องนำมาใช้ร่วมกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการแปลความนะคะ แปลความคืออะไรก็คือการนำข้อมูลที่เราได้จากการวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาสรุปผลนะคะ อธิบายเชิงพรรณนา นะคะ ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไร มีผลอย่างไรกับธุรกิจนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างการเปรียบเทียบงบการเงินด้วยโปรแกรมตารางงาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องปฏิบัติไปพร้อมกันนะคะครูก็มีข้อมูลนะคะเป็นโจทย์ตัวอย่างไว้ให้เรา1ชุดนะคะ1ชุด ก็ จากข้อมูลเนี่ยที่ให้นะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ อะไรไปไม่ได้เลยนะคะจากที่เราเห็นนะคะมีดอกเบี้ยมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนอย่างชัดเจนนะคะโดยมีข้อมูลให้ทั้งหมดนะคะ3ปีด้วยกันตั้งแต่ปี 60 ถึงปี 62 นะคะเดี๋ยวหนูนำข้อมูลตรงนี้นะคะไปจัดเรียงในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนในโปรแกรม Excel ได้เลยนะคะเพื่อรอที่ครูจะมาทำการสอนต่อว่าเราจะใส่สูตรอย่างไรกำหนดสูตรอย่างไรในโปรแกรม Excel นะคะครูขอฝากตรงนี้เอาไว้นะคะท้ายคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจออีกทีคลิปถัดไปนะคะเราจะมา ทำการวิเคราะห์นะคะด้วยโปรแกรมตารางงานไปพร้อมๆกันนะคะ